สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี จุดที่ส้มโอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คของเขานมนางด้านหลังนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านด้วย ช่วงปลายฝนต้นหนาวที่นี่นะคะ อากาศดีมาก วิวก็สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศดีวิวสวยแล้ว แต่ที่นี่มีดีกว่านั้นอีก แต่เราต้องไปถามบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเขารอเราอยู่ที่หมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวตามส้มโอไปเลย ก็อยากจะทราบค่ะกำนันว่าที่เนี่ยบรรยากาศดี แล้วก็วิวสวยขนาดนี้มีดีๆ อะไรด้านอื่นอีกไหมคะ
ครับ ก่อนอื่นยินดีต้อนรับสู่บ้านเขานมนาง ตำบลลำพญากลาง
ค่ะ
อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็หมู่บ้านเราเห็นวิวสวยๆอย่างเงี้ย ก็มีความเข้มแข็งในหมู่บ้านมากนะครับ ทั้งในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เนาะ เพราะหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่มีการเลี้ยงโคนมที่หนาแน่นที่สุด
อืม
หมู่บ้านหนึ่งในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งตำบลเราก็เป็นแหล่งผลิตโคนมที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
โอ้โฮ
นะครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งรายได้ของชาวบ้านเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมในหมู่บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งก็หลายล้านบาท
โอ้โฮ
นะครับ
เยอะมากนะคะ
เราพร้อมในทุกๆด้านทั้งเรื่องของปัจจัยทางการผลิตนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ดินนะครับ ทุนนะครับ เรามีการได้รับการสนับสนุนจากทั้งหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชน
อืม ค่ะ
ทั้งคนในพื้นที่ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของเราเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
อือฮึ
นะครับ ในสำหรับเกณฑ์จปฐเนี่ยของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ค่ะ
ชาวบ้านทุกคนมีอาชีพนะครับ แล้วก็มีการดูแลกันเองในชุมชน เรามีสังคมที่พึ่งพาตัวเอง เรามีการคัดเลือกทีมงานที่เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ คนที่จะมาเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านได้
ค่ะ
ทั้งเจ็ดคนเนี่ยจะต้องสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวบ้านได้
อืม
ทั้งในเรื่องการทนุบำรุงศาสนา ตรงนี้ทำให้หมู่บ้านเรามั่นคง เรามีกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ค่ะ
หลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มดอกไม้จันทร์ เดี๋ยวเชิญไปดูครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกลุ่มดอกไม้จันทร์ กลุ่มนี้ก็เหมือนกับเป็นโครงข่ายทางสังคม
ค่ะ
ที่ออกมาช่วยเหลือ คนที่ยากจนผู้ด้อยโอกาส
อืม
ในการที่จะสร้างอาชีพเสริมจุนเจือครอบครัว
ทำไมถึงมาทำดอกไม้จันทน์ได้คะ
เป็นอาชีพเสริมค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วย ช่วยเหลือตัวเราด้วย อ่า ตอนแรกก็ช่วยเหลือตัวเราก่อน
ค่ะ
ค่ะ ทำเป็นดอกไม้จันทน์เพื่อจำหน่ายในในตำบล แล้วก็มาทำเสริมคือพวงหรีด พวงหรีดเพื่อเพิ่มรายได้
ไกลจนมันเป็นแบบรายได้แล้วก็พัฒนาหมู่บ้านด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ บางทีอย่างไม่มีงานเลยสักเดือนนึงได้สักสองสามงานก็อยู่ได้ ที่ที่เขามีรายได้น้อยอะค่ะ คือ อย่างอย่างนี้เลี้ยงพ่อแม่ใช่ไหมพี่แล้วแกติดเตียงอยู่บ้านเขาไม่มีเขาก็ได้อันนี้ไปไปซื้อแพมเพิร์สซื้ออาหารให้พ่อให้แม่เขาเราอย่าให้เงินเขาเราสอนให้เขาทำงานอ่าสอนให้เขาทำงานให้สร้างรายได้ของเขาเองเขาจะอยู่ได้ ถ้าเราเอาเงินหรือเอาของไปให้เขาเลยเขาก็กินอยู่แค่นั้นมันก็ไม่มีรายได้เพิ่ม สู้เราให้งานเขาดีกว่า สอนให้เขาทำงาน
นี่คือผลผลิตที่เราไปเก็บมาสักครู่นี้ค่ะ เย้
ไป กินข้าวกันเถอะ
เชิญท่านกำนันกำพลเพ็ญขำนะคะประธานในพิธีนะคะที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ประชาชนบ้านเขานมนาง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกครัวเรือนจะต้องมีตัวแทนเข้าร่วมประชุมประจำเดือนทุกเดือน ห้า ทุกครัวเรือนจะต้องมีตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานทุกครั้ง หก ประชาชนบ้านเขานมนาง จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพ
ตอนนี้เราติดไปแล้วนะครับห้าจุดนะครับเราเห็นไปแล้วห้าจุดนะครับ
เมื่อสักครู่นี้คือเห็นแบบชาวบ้านมาที่นี่เยอะมาก แล้วทุกคนแบบร่วมมือร่วมใจยกมือกันนี่คุยกันเรื่องอะไรอยู่คะ
อ๋อในเรื่องแผนนวัตกรรมใหม่นะครับซึ่งจะขออนุมัติจัดซื้อพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะมาติดในชุมชนได้งบมาต้องมีการเรียกประชุมชาวบ้านทุกครั้งที่มีงบประมาณเข้ามา เพื่อที่จะ ขออนุมัติงบและนำเสนอแผนที่ว่าเมื่อได้เงินมาแล้วจะทำอะไรนะครับเพราะว่าแผนต่างๆ ที่จะทำก็ต้องผ่านผ่านชาวบ้านนะครับเพื่อเป็นประชาธิปไตยทุกปีจะมีการ คัดเลือกสมาชิกนะครับคือแต่งตั้งสมาชิกประจำปีอยู่แล้วโดยปีหนึ่งก็จะมีการปิดงบดุลนำผลประโยชน์ที่ได้จากดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยจากกองทุนเข้ามาปิดงบดุลโดยการทำถูกต้องตามกฎหมายคือมีการจัดทำถูกระเบียบตามที่สคบได้กำหนดไว้แล้วก็นำเงินส่วนต่างๆนะครับมาพัฒนาชุมชนให้ชุมชนได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด
ก็มีจัดสรรผลกำไร
ค่ะ
แบ่งเป็นห้าช้อยนะคะ
ค่ะ
ก็มีฐานะประโยชน์ สวัสดิการสมาชิก
ค่ะ
ปันผลให้กับสมาชิกจำยอดเงินกู้ค่ะ
ค่ะ
เป็นร้อยละ แล้วเห็นเราซื่อตรงมั้งความไว้วางใจพูดคุยกันได้ แต่คือจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ถ้า ผมไม่อยู่ตรงนี้ก็จะมีรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาสืบสานในระบบต่อไปนะครับเราสามารถอยู่ในชุมชน เราคิดเองทำเองในชุมชนโดยมีการปลูกฝัง ของความคิดจากปู่ย่าตายายนะครับว่าการดำเนินชีวิตในชุมชนเราจะอยู่ได้ด้วยการ พออยู่พอกินในชุมชนโดยการ ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกฝังให้ชุมชนอยู่ได้ตนเอง ไม่วิ่งไปกู้หนี้ด้านนอก ใครอยากกู้หนี้ก็ให้มากู้ในกองทุนแทนโดยที่กองทุนคิดดอกเบี้ย ในราคาต่ำ แล้วก็จะช่วยเหลือให้พี่น้องได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ
แล้วก็เนี่ยจ้ะทางเรามาเดินบิณฑบาตเราก็มาวัดทางให้ญาติโยมด้วยว่า บางทีผู้ใหญ่กำนันอบต ก็ดูไม่ทั่วถึงบางทีแบบเรามาเดินดูเองถ้าเจอตรงไหนมันลำบากมากๆเราก็เก็บไว้ไปบอกไปเล่าถ้าพระบ่นว่าเดินลำบากแสดงว่าญาติโยมก็ สัญจรลำบากแน่ๆอย่างเงี้ย
วัดมีส่วนในการสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งได้อย่างไรเจ้าคะ
โยมได้ยินคำว่าบวรใช่ไหมอ่ะบวรอ่านง่ายๆบอใบไม้วอแหวนรอเรือใช่ไหมถ้ามันแยกกันอยู่อ่ะ มันจะเป็นแค่บอวอแล้วก็รอแต่ที่มันอ่านบวรได้อะเพราะมันต้องรวมกันแล้วก็ทำหน้าที่ของแต่ละตัวบอใบไม้ทำเป็นตัวเป็นอักษรขึ้นต้นวอแหวนรอเรือทำเป็นตัวสะกดมันถึงจะอ่านเป็นบวรได้แล้ววอแหวนเนี่ยอยู่ตรงกลางไม่ใช่ศูนย์กลางควบคุมแต่เป็นตัวประสาน ตัวเชื่อมบอใบไม้กับรอเรือให้มันอยู่รวมกันได้หน้าที่ของวัดของที่นี่ก็คือทำอย่างนั้นก็คือเป็นหน้าที่เชื่อมญาติโยมอย่างโรงเรียนมีงานอะไรก็มาบอกวัดบางทีหมู่บ้านไม่รู้เราก็บอกหมู่บ้านเพราะว่าพระเนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเรื่องการบอกบุญถ้าเกิดพระยังเป็นพระแบบเดิม เราก็จะห่างจากชุมชนไปเรื่อยๆฉะนั้นวิธีที่ฉันทำให้หมู่บ้านเข้มแข็งคือ เป็นตัวประสานของหมู่บ้าน
อยากจะทราบว่าในหมู่บ้านนี้ค่ะ คือมีการ ผลักดันส่งเสริมหรือว่าพัฒนาในเรื่องของการศึกษาอย่างไรคะ
มีช่วยเรื่องทุนนะครับทางหมู่บ้านก็จะมีทุนส่วนหนึ่งให้กับครูในโรงเรียนเราก็มีทุนก็ช่วยในการศึกษา ใครเรียนดีก็จะส่งเสริมไปบางคนที่เรียนไม่ดีแต่ขยันทำงานก็ช่วยตอนนี้ก็ส่งเสริมถึงม สามครับ
ค่ะ
คาดว่าจะส่งต่อไปเรื่อยๆให้ถึงม.ปลายครับ
เรามีการติดตามช่วยเหลือเด็กทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นด้านด้านทุนการศึกษาโรงเรียนมีมูลนิธิมีทุนสมทบ ที่สามารถให้เด็กเกือบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งเหล่านี้คือชุมชนเข้ามาร่วมกันช่วยกันดูแล
หมู่บ้านของเรา มีการดูแลความสงบ แล้วก็มีหัวหน้าคุ้มคอยสอดส่องดูแล และคัดกรองในหมู่บ้านของเรามีรัฐธรรมนูญดังนั้นจึงไม่ไม่ค่อยมีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ เรามีครูแดทุกวันพฤหัสให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
ให้แก่เยาวชน ทุกวันศุกร์แล้วก็มีเจ้าอาวาส มาให้สอนจริยธรรมให้กับเยาวชนของเราครับเพราะเหตุนี้บ้านหมู่บ้านของเรา
ค่ะ
จึงมีความมั่นคงอยู่เย็นเป็นสุข
พี่ๆทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อ วันนี้นัดคนไข้ที่เป็นโรค
ค่ะ
ความดันเบาหวานนะคะ จะมีอสมเอาสมุดเนี่ยไปส่งหมอ หมอจะได้จัดยาให้เนาะพอบ่าย
อืม ค่ะ
ก็จะอสมก็จะไปรับยาค่ะ
อ๋อ ชาวบ้านเนี่ยได้ฉีดวัคซีนกันเกือบครบเลย
จ้ะ
ใช่ไหมคะมีวิธีการยังไงอะคะที่ให้ชาวบ้านแบบฉีดวัคซีน
จ้ะ เราก็เป็นตัวแทนไปฉีดแล้วไปฉีดแล้วก็เอาอสมส่วนที่เหลือไปฉีด
ค่ะ ดูแบบสุขภาพดีกันหมดเลยเนาะที่นี่
ค่ะ ก็พยายามนะคะ
ค่ะ พยายามใช่ไหมคะ
ค่ะพยายาม เพราะว่าอสมทุกคนก็ทำงานแบบเชิงรุกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อทุกคนมาด้วยแบบด้วยใจจริงๆเนาะ
ด้วยใจค่ะเพราะว่าเป็นกันยี่สิบสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้สุดยอด แล้วเมื่อสักครู่นี้คือหนูเห็นแบบคุณพี่ขับรถเร็วมากเลยไปไหนมาคะ
ของที่นี่เลย อ๋อพอดีได้รับแจ้งว่ามีผู้น้ำตาลต่ำไม่รู้สึกตัว ออกไปตรวจสอบเหตุครับปฐมพยาบาลให้รู้สึกตัวแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับ
อืม ทราบมาว่าคุณพี่ได้รับรางวัลมาด้วยเป็นรางวัลอะไรบ้างคะ
เป็นรางวัลดีเด่นของระดับประเทศ
แล้วก็แบบมีความภาคภูมิใจมากเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ครับมีความภาคภูมิใจมากเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนผมก็อยากจะช่วยให้เขามีความสุขลูกหลานหรือว่าพี่น้องคนไหนที่เขามีจิตใจอยากเป็นอาสาหรือว่ามีจิตใจที่รักอาสาก็พยายามจะ สอนให้เขาเพื่อจะได้เป็น จุดยืนและก็ความยั่งยืนของหมู่บ้านให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเข้าไปอยากจะทำให้ดีที่สุดจนกว่าจะทำไม่ไหวนะครับ
พี่สมสวยส้มโออยากทราบที่มาที่ไปในการเลี้ยงแพะเนื้อค่ะ
แพะเนื้อนี่ก็เป็นอาชีพรองของหนู
ค่ะ
จ้ะ อาชีพหลักหนูคือเลี้ยงวัวนมแล้วตอนนี้เห็นว่าแพะ ปีหนึ่ง มันคลอดลูกสองครั้งถ้าตัวผู้ เราสามเดือนเราก็ขายออกได้แพะกินต้นกระถินมันจะอ้วนไวนะจ๊ะ
อ๋อเห็นที่เห็นไม้ไม้อันนี้คือพี่สมศรีเอาไปทำอะไรต่อ
ไปเผาถ่านจ้ะนะคะ
อันนั้นก็นำไปขายเป็นรายได้อีก
ค่ะเป็นรายได้เสริม
พี่สมสวยก็สามารถแบบดูแลครอบครัวได้
ใช่ค่ะไม่เดือดร้อนพอหมุนเวียนในครอบครัวได้
ค่ะ ทำตามในเศรษฐกิจพอเพียงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะลดต้นทุนรายจ่าย
ค่ะ
ใช่เพิ่มรายได้ของในครอบครัว หมอจรคือเรามีปัญหาอะไรก็โทรปรึกษาแกค่ะ
คือหมอจรก็จะให้แบบคำปรึกษาแล้วก็มาแบบบรรยายให้ฟังกับชาวบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ บางทีเลี้ยงวัวบางครั้งเราเหมือนกับว่าถ้าวัวเป็นโรคเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ โอเค
ต้องหัดทำเองให้หมด
เก่งมากเลยค่ะพี่สมสวย
<chuckles> แพะก็ต้องทำเองฉีดเอง
ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นโคนมด้วยคะ ที่นี่
เพราะโอ้เพราะว่าที่นี่มันเหมาะอย่างยิ่งครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับโคนมปีอย่างเราได้เป็นอาชีพพระราชทาน
ค่ะ
จากสมเด็จรเก้าอยู่นี่ร่วมหกสิบปีที่มีอาชีพวัวนมที่นี่อากาศก็ดีโอกาสก็มี
ค่ะ จ้ะ
ที่นี่จึงเหมาะกับการเลี้ยงวัวนมครับ ด้วยความที่ว่าหมู่บ้านเราเนาะวัวนมมันเป็นหลัก
ค่ะ อ
และเป็นืเป็นอาชีพที่
ม
เรียกว่าสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้แต่สิ่งที่เรายังขาดก็คือความรู้
ค่ะ
ส่วนส่วนส่วนนโยบายที่กรรมการคิดกันในหมู่บ้านก็คือเราจะถ่ายทอดความรู้ยังไงเพื่อที่จะพาทั้งหมู่บ้านมีการพัฒนาไปด้วยกันทำให้มีวางแผนกันว่าสร้างมูลค่าวัวยังไงให้เพิ่มขึ้น
อืม โหก็มีส่วนช่วยให้ชาวบ้านแบบ
ครับ
มีความรู้มากขึ้น
เพราะว่าเมื่อเมื่อเป็นการถ่ายทอดจากจากหนึ่งไปหาสองสองไปหาสาม
อืม
ทีนี้เครือข่ายชาวบ้านเขาก็จะมีความ
แล้ว ก็
ดีมั่นคงขึ้นนะ
ค่ะ แล้วก็เลยแบบมีส่วนทำให้เศรษฐกิจที่นี่คือดีมากๆเลย
เป็นเป็นปึกแผ่น
เอาน้องส้มโอครับ
อ้าวพี่กำนัน
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้ได้เจอของดีของหมู่บ้านนี้บ้างหรือยังครับ
โอ้โห เจอแล้วค่ะ เจอทั้งคนดี ชุมชนดี เศรษฐกิจก็ดี ไม่แปลกใจเลยค่ะ ทำไมที่นี่ถึงได้รับคัดเลือกให้เป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทองประจำภาค เออแล้วพี่กำนันมีวิธีการยังไงทำให้ที่นี่มีความสุข มั่นคง มั่งคั่ง และก็ยั่งยืนคะ
ก่อนอื่นอย่างแรกเลยเราต้องให้ประชาชนในหมู่บ้านเราเนี่ยมีส่วนร่วมก่อนอันนี้สำคัญที่สุดนะครับให้เขารู้เขากำหนดชะตาชีวิตของตัวเองเขาให้เขามีเป้าหมายในการที่จะประกอบอาชีพของตัวเองนะครับแล้วก็เราก็มีผู้นำที่ดีที่จะมาคอยสนับสนุนการประกอบอาชีพต่างๆเพื่อให้หมู่บ้านเราเนี่ยเกิดความมั่นคงมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับรวมถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อนาคตที่เราจะต้องมองไปไกลกว่านี้ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับเรามีศักยภาพเรามีภูมิศาสตร์ที่เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมองในอนาคตต่อไป
หนึ่งสองสามเย้